Wooding Channel นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Wood นะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกมคุกกี้รันเกาหลีกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไป เรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บเหรียญนะครับผมหรือว่าการหาเงินนะครับใน เกมคุกกี้รันเกาหลีนะครับผมคือแนะนำผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะเข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติเก็บเงินหรือว่า เซตเก็บเงินต่างๆนานานะครับผมมันจะมีอยู่หลายหลากหลายแบบมากในการเก็บเงินนะครับผมเพราะฉะนั้น วันนี้นะฮะผมจะขอเจาะจงไปในรูปแบบของ สมบัติกันก่อนเลยนะกันครับผมก็คือสมบัติของผมเนี่ยยังมีนิดเดียวนะครับผมแต่ผมก็จะพยายามแนะนำให้ดีที่สุดนะครับผม อ่ะเริ่มแรกเลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมผมแนะนำเลยสำหรับคนที่ยังไม่มีสมบัติหรือว่าไม่มี ตัวเก็บเงินเนี่ยผมจะแนะนำเลยนะครับผม อืมเราเนี่ย ให้ใช้เพชรนะครับผมในในตอนแรกๆเลยนะครับผมเลเวลถึงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบเนี่ยเรายังจะไม่มีขนนกดูดนะครับหรือว่าสมบัติดูดเงินเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับผมผมให้แนะนำคุณผู้ชมเนี่ยเอาเพชรนะครับที่ได้มานะฮะไปซื้อตัว เออ คุกกี้นักสำรวจก่อนนะครับผมคุกกี้นักสำรวจเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมเนี่ยเวลาเรานะฮะวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีหลุมนะครับผมให้เราลงไปนะฮะในหลุมเนี่ยมันจะมีเหรียญมากมายเลยนะครับผมในหลุมนะฮะอ่ะโอเคตัวนี้ผมแนะนำตัวที่หนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมยังจะไม่ซื้อนะเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมมีตัวที่ดีกว่าตัวนี้แล้วนะฮะนี่คือผู้เล่นใหม่ต้องซื้อนะครับผมตัวคุกกี้นักสำรวจนะครับต่อไป ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเป็นเลเวลสามสิบนะครับผมผมแนะนำนะให้ซื้อ เป็นมันจะปลดล็อกนะคะคุกกี้นางฟ้านะครับคุกกี้นางฟ้าเนี่ยดียังไงนะฮะมันจะให้ขนนกนะฮะขนนกเนี่ยมีแม่เหล็กดูดนะครับผมโอเคนะฮะเราต้องใช้แม่เหล็กในการดูดเหรียญนั่นเองนะครับผมโอเคแต่ว่าคุกกี้นางฟ้าเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นนะฮะให้อัพเต็มแล้วก็เอาสมบัติมานะครับผมโอเค ต่อไปนะฮะตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะผมจะแนะนำเป็นตัวลิงนะครับผมลิงอยู่ไหนโอเคตัวลิงนะฮะคุกกี้ลิงจ๋อนะครับผมก็คือเป็นตัวที่เก็บเงินดีที่สุดในเบต้านี้แล้วนะครับผมโอเคนะฮะ สามตัวหลักนะครับผมก็จะมี ก็จะมีเอ่อคุกกี้นักสำรวจแล้วก็มีลิงนะฮะแล้วก็มีนางฟ้าที่เราจะต้องเอาขนนกมาในช่วงแรกๆนะครับผมโอเคนะฮะนี่คือ ตัวละครนะครับต่อไปเป็นเอ่อสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยงเนี่ยแล้วแต่ผู้ชมเลยนะฮะว่าจะเอาตัวไหนถนัดตัวไหนนะครับผมสมมุติว่าเราเล่นตัวคุกกี้นักสำรวจเนี่ยมันจะต้องใช้ความเร็วนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดใครมีก็ใช้ตัวนี้ก็ได้มันผลิตไอเทมความเร็วต่างๆนานานะครับ ไอเทมความเร็วก็ตัวนี้ก็ได้นะครับผมเล่นคู่กับคุกกี้นักสำรวจนะครับผม ตัวไหนก็ได้ที่ว่ามันเพิ่มความเร็วนะครับผมในช่วงแรกๆเนี่ยให้ใช้ไปก่อนต่อไปนะฮะจะเป็น เซตตัวหลักนะครับผมที่ผมใช้อยู่นั่นเองนะฮะเซตตัวหลักของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมใครที่มีแพนด้าใช้แพนด้านะฮะใครที่ไม่มีแพนด้าใช้ตัวนี้ไปก่อนนะฮะผมนี่ก็คือเซตเก็บเหรียญในเบต้าหลักเลยนะครับผมก็จะเป็นลิง จะเป็นลิงนะครับผมแล้วก็จะเป็นแพนด้านะครับผม ถ้าใครมีแพนด้าใช้แพนด้าใครไม่มีแพนด้าใช้ตัวเพจของมันก่อนก็คือสัตว์เลี้ยงของมันนะฮะก็คือไอ ตัวกล้วยเนี่ยโอเคกล้วยหมานะครับผมโอเคนะฮะ คู่กับลิงไปก่อนนะครับแล้วก็ไม้ที่สองเนี่ยแนะนำเป็นอบังนะครับผมอบังเนี่ยเวลาเราจบเกมหรือว่าเราเอาเอาบังมาวิ่งผัดไม้ที่สองเนี่ยมันจะเพิ่มเหรียญหลังจบเกม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเค ต่อไปนะฮะผมจะพูดถึงสมบัติในเบต้านี้ที่ หลักๆที่คนเขาเล่นกันนะครับผมก็คือ เดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนนะฮะนี่นะฮะขนนกที่ได้จากนางฟ้าผมก็เอามาเป็น อี โว เก้า เพื่อจะมาดูดนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะฮะเป็นสมบัตินะฮะที่เราจะต้องใช้นะฮะนี่ผมแนะนำเลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่แรกๆเลยนะครับผมสมบัติที่ใช้นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะสมบัติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้นักสำรวจเนี่ยเราจะต้องใช้สมบัติแบบประมาณนี้นะครับผมความเร็วพื้นฐานเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับผมแล้วก็หลังจบเกมเนี่ยมันจะต้องบวก เหรียญหลังจบเกมด้วยนะครับนี่ก็คือ e นี่ก็คืออะไรนะเซตสมบัตินะครับผมของนักสำรวจนะครับผมโอเค ก็จะมี ผมแนะนำกล้วยแต่ว่าผมไม่มีกล้วยนะครับผมกล้วยก็คือ ตัวนี้นะครับผมกล้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะฮะ กล้วยกล้วยกล้วยอยู่ไหนนี่นะฮะกล้วยนี้นะครับผมเราจะใช้สองอันถ้าเกิดใครมีนะฮะให้ใช้กล้วยนี้ก่อนนะครับผมกล้วยใช้กับคุกกี้นักสำรวจนะครับผมใช้กล้วยสองอันเอ้ยใช้กล้วยสองชิ้นนะฮะแล้วก็ใช้ขนนกนางฟ้านะฮะหนึ่ง มันจะกลายเป็นสามชิ้นนะครับผมมันก็จะ ดีมากๆนะครับในการเก็บผมการันตีว่าเกินแสนทุกตานะครับผมโอเคนะฮะต่อไปเป็นเบต้าแบบมือใหม่เลยนะครับที่ว่ายังไม่มีเลยนะฮะว่าไม่รู้จะเก็บเหรียญยังไงแนะนำเลยนะครับผมตัวนี้ ใช้ได้นี่นะครับผมเหรียญนะฮะมันจะเพิ่มเยอะมากๆเลยนะครับไอตัวนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะทุกด่านเลยนะครับผมสามารถใช้ตัวนี้ได้หมดเลยนะฮะมันจะตายแล้วก็ถ้าเราตายเนี่ยจบเกมเนี่ยมันก็จะเพิ่มเหรียญให้เรานะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นกระป๋องโก้กระป๋องนี้นะฮะจะมีแม่เหล็กนะฮะนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็บวกเวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะมีเหรียญเป็นดอกไม้ผุดออกมาจากดินนะครับผม ก็ดีอยู่พอสมควรนะครับต่อไปนะฮะผมจะพูดถึงเบต้าหลักๆเลยนะครับที่เราเล่นกันนะครับผมแบบว่าแบบไม่ลืมหูลืมตากันเลยนะฮะก็คือลิงนะครับก็คือเซตนี้เลยนะครับผมเราจะเล่นแบบ โหดๆไปเลยนะครับผมนี่ คือลิงเนี่ยผมจะแนะนำ ว่ามันเนี่ยจะต้องใช้ไอเทมตายเกิดเฉพาะนะครับผมเฉพาะของมันนะฮะคือตอนนี้ผมยังไม่มีนะฮะกระป๋องวีต้านะฮะก็คือกระป๋องวีต้าคือมันมันจะตายเกิดสามครั้งแล้วก็บวกแม่เหล็กให้เรานะครับผมแล้วก็ใส่ดาบเข้าไปหนึ่งชิ้นนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ย เราจะตายเกิดทั้งหมดเก้าครั้งนะครับผมแต่ตอนนี้ ไอ ดี ของผมเนี่ยผมมีตายเกิดทั้งหมดนะฮะห้าครั้งนะครับก็คือไอ้ดอกกุหลาบเนี่ยได้มาจากด่านหิมะนะครับผมตายเกิดเนี่ยสามครั้งนะฮะครั้งละห้าสิบรวมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแล้วก็ไอตัวหมวกนะครับหมวกสีทองทองเนี่ยผม อี โว เก้า แล้วนะคะมันก็จะตายเกิดสองครั้งครั้งละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากจบเกมมันก็จะบวกเหรียญอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ไอตัว ดอกกุหลาบสีฟ้าเนี่ยมันจะ บวก อี เอ็กซ์ พี ตอนจบเกมนะครับผมอันนี้ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับผมสำหรับผู้เล่นแรกๆนะฮะแรกๆก็คือต้องใช้เหรียญก็คือว่าเงินนั่นเองนะครับผมโอเคเซตนี้นะครับผมที่ผมใช้อยู่เนี่ยเกินแสนนะครับผมแต่ว่าผมเล่นตัว beta นะครับผมคือตัวที่ตก beta ไปเนี่ยผมก็จะไม่เล่นนะครับผมคือตอนนี้ผมเล่นตัวที่ติด beta เท่านั้นนะฮะโอเคต่อไปนะฮะเป็นเซตที่เก็บเงินดีที่สุดนะฮะผมขอดูจากเพื่อนของผมเอาละกันครับผมนะฮะ อ่าเซตนี้นะครับผมก็คือเซตที่ดีที่สุดนะครับผมก็คือใครมีหมาใช้หมานะฮะแล้วก็ใครที่มีกระป๋องเนี่ยผมจะใช้กระป๋องสามกระป๋องนี้สองกระป๋องนี้นะกระป๋องวีต้า อี โว เก้า สองแล้วก็ ดาบหนึ่งนะฮะนี่คือเซต beta นะครับผมหลักๆที่เราเล่นกันนะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมขอเลื่อนดูเรื่อยๆก่อนนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยมีใครที่ใช้ตัว beta เก่าๆกันบ้างนะครับในการเก็บเงินนั่นเองนะฮะ อ่านี่นะฮะเซตนี้ก็คือเซต beta ที่ผมเล่นอยู่แบบ ไอ ดี เก่าของผมเลยนะครับผมก็คือกระป๋องวีต้าสองนะฮะแล้วก็ดาบหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็เป็นหมีแพนด้านะครับผมก็คือสัตว์เลี้ยงนั้นนั่นเองนะฮะต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูโอ้ นี่นะครับผมคุกกี้นักสำรวจก็จะเป็นเซตประมาณนี้ใครมีกล้วยใช้กล้วยใครมีเค้กใช้เค้กนะฮะเค้กหายังไงอะเดี๋ยวผมจะมาให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าไอ้เค้กเนี่ยหายังไงนะฮะอู้อันนี้ก็เหมาะอยู่นะครับผมอันนี้ก็ดีใช้ได้อยู่นะฮะเค้กหายังไงนะฮะเค้กชิ้นนี้ นี่เค้กชิ้นนี้หายังไงก็หาหาได้จากคุกกี้นะครับผมคุกกี้เออคุกกี้อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะฮะขอตัวไหนวะผมก็จำชื่อไม่ได้นี่นะครับผมคุกกี้นะฮะชีสเค้กนั่นเองนะครับผม คุกกี้ตัวนี้นะฮะเราจะอัพแพงนิดนึงนะฮะสามารถใช้เพชรซื้อได้แล้วก็เอาเหรียญซื้อได้ใครปลดแล้วใช้เหรียญใครยังไม่ปลดใช้เพชรซื้อไปก่อนนะฮะหนึ่งหนึ่งเก้าถ้าจำไม่ผิดโอเคหนึ่งหนึ่งเก้านั่นเองหนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรพอเราอัพเต็มแล้วเราจะได้เค้กมานะฮะเค้กเนี่ยความสามารถมันก็คือเพิ่มความเร็วต้นเกมนะครับผมเยอะอยู่นะฮะก็เวลาจบเกมเนี่ยมันก็จะบวกเหรียญให้ด้วยนะครับผมใช้เค้กไปก่อนนะฮะช่วงแรกๆครับผมโอเค แต่เขาไม่ใช้นะฮะคนคนนี้เขาไม่ใช้นะฮะเดี๋ยวผมจะขอเลื่อนดูไปก่อนนะฮะว่าคนไหนที่คร่าวๆ อันนี้ก็ตายเกิด โอเค สมบัติเนี่ยก็จะมีคร่าวๆเยอะอยู่นะฮะสมบัติเพิ่มเพชรเนี่ยเอ้ยเพิ่มขออภัยครับผมสมบัติเพิ่มเหรียญนะฮะหรือว่าผลิตเหรียญออกมานะครับผม เออหมวกใช้ได้นะฮะหมวกก็ได้นะครับหมวกคือหนึ่งละอ่ะสมบัตินี่คือหมวกนะฮะเวลาตายเกิด สองครั้งแล้วก็เวลาเราจบเกมมันจะเพิ่มเหรียญนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จากการเล่นนะฮะโอเคต่อไปเป็นไอตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ได้จากสัตว์เลี้ยงนะฮะผมก็ จะผลิตเหรียญนะฮะจากพื้นนะฮะเป็นเหรียญดอกไม้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการวิ่งนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมเหรียญอะไรเหรียญเหรียญ อืมอ่ะตู้เซฟนะครับตู้เซฟเนี่ยง่ายๆเลย จบเกมนะครับผมได้เพิ่มเหรียญ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไอตัวนี้ดีมากๆนะครับผมใช้คู่กับลิงได้ใช้คู่กับคุกกี้นักสำรวจได้นะฮะเล่นด่านโจรสลัดได้นะครับผมโอเค ต่อไปนะฮะไปกันต่อเลยต่อไปเป็นไหนะฮะไหจอมละโมบนะฮะผม Double Draw นั่นเองนะครับผมโอเคผมจะไม่อ่านความสามารถที่สองมันนะฮะผมจะอ่านแต่ความสามารถเอ้ยผมจะอ่านทั้งสองเลยแล้วผมจะบอกคุณผู้ชมทั้งสองเลยก็ได้อะคือความสามารถที่หนึ่งนะครับผมเมื่อเมื่อ อีโว นะฮะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผลิตเหรียญดอกไม้ออกมาจากพื้นแล้วก็ความสามารถที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะบวกเหรียญตอนจบเกมนั่นเองนะฮะสามารถใช้ได้ในด่านโจรสลัดแล้วก็ด่านสองด่านหนึ่งได้ทุกด่านเลยนะครับได้กับทุกตัวเลยนะครับผมโอเค ไปฮะต่อไปเป็น อืม ตัวนี้นะครับผมตัวนี้คือสร้อยสังวานนั่นเองก็คือหนามนะฮะเป็นหนามเป็นลวดหนามนะฮะลวดหนามก็คือไม่มีอะไรมากนะครับผมตายเกิดเอ้ยไม่ไม่ใช่ครับขออภัย ลวดหนามเนี่ยเมื่อเราจบเกมนะครับผมมันจะบวกเหรียญเพียวพีเซนเลยนะครับผมซึ่งความสามารถที่หนึ่งเนี่ยผมลืมมันไปละแต่เราใช้ความสามารถที่สองแล้วกันนะฮะเมื่อเราจบเกมเราจะเพิ่มเหรียญ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากๆนะครับผมโอเค ไปกันต่อฮะ สมบัติเพิ่มเหรียญนี่นะฮะดาบนะครับผมที่ผมบอกคุณผู้ชมเนี่ยดาบเนี่ยความสามารถของมันนะฮะจะตายเกิดสามครั้ง ครั้งละยี่สิบห้านะครับผมก็คือพลังชีวิตยี่สิบห้านะครับใช้ดีมากๆกับเบต้าหลักเลยนะครับแล้วก็หลังจบเกมจะบวกเหรียญถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อ อี โว เก้า คือมันดีมากๆนะฮะใช้ได้ทุกด่านนะครับทุกตัวเลยนะครับผมด่านเก็บเงินด่านโจรสลัดด่านสองหรือว่าใช้กับลิงนะฮะได้หมดเลยนะครับแต่ว่าใช้กับคุกกี้นักสำรวจไม่ได้นะครับผมก็คือคุกกี้นักสำรวจเนี่ยมันต้องใช้ความเร็วในการเก็บเหรียญนะฮะโอเค ต่อไปนะครับผม อืมกระป๋องโกที่ผมบอกไปคร่าวๆนะครับผมมันจะผลิตแม่เหล็กนะครับแล้วก็จะมีผลิตเหรียญดอกไม้ตามพื้นนะฮะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการ drop ของเขานะฮะใช้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับด่านสองนะครับผมโอเค ต่อไป ต่อไปจะเป็นกล้วยนะครับผมกล้วยก็คือ กล้วยเนี่ยหลักๆของเขานะครับผมก็คือ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะฮะสำหรับกล้วยเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะฮะ อ่ะถ้าเกิดว่าเรา อี โว เก้า นะครับผมมันจะความเร็วเคลื่อนที่อยู่ หกเปอร์เซ็นต์ และหลังจบเกมนะฮะจะเพิ่มเหรียญอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะฮะเยอะมากๆนะครับผม ใครมีอันไหนใช้อันนั้นไปก่อนนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะต่อไปจะเป็นกระบองนะครับผมกระบองแล้วก็ผมถ้าเกิดว่ากระบองเนี่ยเป็น อีโว ไปแล้วมันจะกลายเป็นลูกตุ้มอ่ะผมขออ่านความสามารถของลูกตุ้มเลยละกันครับผมลูกตุ้มเนี่ยดีมากๆแล้วก็สนุกเวลาใครมีนะฮะเล่นสนุกเก็บเหรียญสนุกนะครับผมแต่ว่าต้องเล่นดีๆนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ดีเนี่ยไม่ถึงแสนนะฮะแต่ว่าใครใช้ไอ้ตัวนี้ผมการันตีว่า เจ็ดสิบ สามสิบอ่ะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะถึงตาละ หนึ่งแสน เหรียญเลยนะครับผมก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการในการที่เราเนี่ยทำลายสิ่งกีดขวางนะครับผมและมันจะมีเหรียญออกมานะฮะเมื่อเราทำลายสิ่งกีดขวางปุ๊บเหรียญมันจะเด้งออกมาทีละสิบนะครับผมหนึ่งอันต่อ ไม่ใช่คือทำลายสิ่งกีดขวางเนี่ยหนึ่งอันก็คือสิบนะฮะมันจะมีเหรียญเด้งออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นใช้คู่กับขนนกนางฟ้าดีมากๆแล้วก็หลังจากจบเกมนะฮะ จะบวกเหรียญถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือดีมากๆเลยนะฮะเอาไว้ใช้ด่านใช้กับด่านที่สิ่งกีดขวางเยอะๆแบบด่านสามด่านสองนะฮะด่านห้านะครับผมมันจะใช้ได้ดีมากๆสำหรับลูกตุ้มนะครับผมโอเคมีอะไรอีกนะฮะที่ผมยังอธิบายไม่หมดนะครับผม อืมมีดาบนะฮะดาบด้วยนะครับผมดาบเนี่ยถ้าเกิดใครมีให้อัพเลยนะฮะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการล็อกอินวันแรกนะฮะเราจะได้ สามพัน เหรียญเลยนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเหรียญก่อนนะครับผมผมจะไม่พูดเกี่ยวกับสมบัติเพิ่มเพชรหรือสมบัติอะไรนะฮะผมจะพูดแต่สมบัติเพิ่มเหรียญนะครับผมที่ว่ามันใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะฮะ ขอหาแป๊บนึงนะครับผม อ่าโอเคนะฮะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะไอตัวนี้ อ่ะไอตัวนี้นะครับผมได้มาจากอืม ผมไม่แน่ใจว่าผมขอดูก่อนนะฮะว่าได้มาจากสัตว์เลี้ยงหรือว่าได้มาจาก ตัวส้มหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ น่าจะได้มาจากสัตว์เลี้ยงนะฮะโอเคคือผมลืมไปละอ่ะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ มันเป็นเซิร์ฟของเกาหลีไงเออผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะนี่ไอตัวนี้นะฮะใครมีใช้อันนี้ไปก่อนนะครับผมมันก็จะผลิตเหรียญดอกไม้ตามพื้นนะฮะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็หลังจากจบเกมเนี่ยมันจะเพิ่มเหรียญอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้ดีมากๆเลยใช้ได้กับด่านสองด่านเก็บเงินนะครับผมด่านโจรสลัดนั่นเองนะฮะ ไปกันต่อฮะผมจะไปไวนิดนึงนะครับผม ต่อไปจะเป็นโกนะฮะโกอันตัวไอตัวนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีให้ใช้นะครับผมเดี๋ยวก่อนนะฮะมันมาจากไหนว่า มันมาจาก กิจกรรมเชิญเพื่อนอ๋อไอตัวนี้นะฮะมันจะมาจากกิจกรรมเชิญเพื่อนใครเชิญเพื่อนได้ยี่สิบมันจะได้ไอตัวนี้ออกมาคือมันยากไปหน่อยนะฮะแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วก็อัพให้เต็มนะฮะมันจะมันจะได้อันนี้ออกมาแล้วก็เราไปอัพนะครับผมมันก็จะเพิ่มเหรียญ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราจบเกมนั่นเองนะครับผม ใครมีอันไหนใช้อันนั้นไปก่อนนะฮะใช้ได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าจะ ไอ ดี ใหม่หรือ ไอ ดี เก่าใช้ได้หมดนะครับผมโอเค ต่อไปจะเป็นไอติมนะฮะไอติมนี้ก็ดีมากๆไอติมนี้ได้จากเอ่อ คุกกี้พ่อมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าตัวไหนนะครับผมไอติมนะฮะ ไอติมไอศครีมนะครับผม เอออยู่ที่พ่อมดอยู่ไหนวะผมเลยแล้วเหรอนี่พ่อมดไอตัวนี้ผมสังเกตว่าผมอัพมันเต็มเลยนะครับผมเพื่อผมจะเอาไอติมมันมานะฮะไอติมเนี่ยมีความสามารถอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงอ่ะก่อนอื่นผมขอไปหน้าสมบัติก่อนนะฮะ ไอติมเนี่ยเมื่อเรายังไม่ได้ อีโว เนี่ยมันจะ มันจะคล้ายๆกับเอ่อไอลูกตุ้มเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อทำลายสิ่งกีดขวางจะได้เหรียญสี่นะครับผมสี่เหรียญแต่ว่าถ้าเกิดเรา อี โว อี โว เก้าเนี่ยเวลาเราทำลายสิ่งกีดขวางเนี่ยเราจะได้เหรียญห้าเหรียญเลยนะครับผมก็คือ มันจะมันจะไม่มีเหรียญเด้งออกมาแต่ว่ามันได้ห้าเหรียญเลยนะครับผมมันจะ นับนับอยู่ในเหรียญเลยนะครับผมโอเค ก็อาจจะจะอธิบายแบบไม่ค่อยจะละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็จำไม่ได้นะครับผมมันนานแล้วนะฮะเกมนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันเป็นของเกาหลีด้วยไงมันเป็นเบต้าอื่นนะครับผมโอเคน่าจะหมดละนะครับผมคือว่าต่อไปนะฮะผมจะพูดถึงด่านละกันด่านเก็บเหรียญเลยนะฮะหลักๆของผมก็คือด่านสองนะครับผมด่านนี้ ด่านสองคือด่านเก็บเหรียญนะครับผมแล้วก็ด่านโจรสลัดนะครับผมนี่นะฮะด่านโจรสลัดนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นด่านโจรสลัดเนี่ยเราเปิดไปเปิดมาเนี่ยเปิดไอ้ตัวนี้นะฮะครบนะฮะเราจะได้อันนี้มานะครับผมก็คือคล้ายๆกับเข็มทิศนะฮะเข็มทิศเนี่ยมันจะไม่สามารถ ใช้คู่กับนางฟ้าได้นะครับผมเมื่อเราใช้เข็มทิศเนี่ยเวลาเราจบเกมหรือว่าเราตายแล้วนะฮะมันจะบวกเหรียญเยอะที่สุดในเกมนะครับก็คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอาไว้ใช้กับด่านโจรสลัดนะฮะเซตคร่าวๆของเขาก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิขออภัยครับผมเซตคร่าวๆที่ผมใช้นะฮะเป็นเบต้าของผมเองนะครับผม นี่นะครับผมผมจะใช้เซตนี้นะฮะผมจะใช้ตัวเสือนะครับผมได้จากด่านสองนะฮะกดด่านสองเหมือนกันแล้วก็ผมยัง อี โว ไม่เสร็จนะฮะผมยังตีบวกเก้าไม่ได้เพราะมันยากนะครับผมก็คือผมจะใช้ความเร็วก็คือใช้เค้กมาจากคุกกี้ชีสเค้กนะฮะคือความเร็วพื้นฐาน หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวกเหรียญ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการ ในการในตอนที่เราจบเกมแล้วก็ต่อไปเป็นตายเกิดสามครั้งก็คือดอกกุหลาบสีดอกกุหลาบน้ำแข็งนะฮะได้จากด่านน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ดอกกุหลาบเนี่ยเวลาเราจบเกมแล้วเนี่ยเราจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไอตัวเข็มทิศเนี่ยไม่สามารถใช้ขนนกได้หรือว่าใช้แม่เหล็กดูดได้เวลาจบเกมเราจะได้นะฮะถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มเหรียญมันเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับผมนี่คือเบต้าหลักนะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาใช้กันหรือเปล่าอ่านี่นะฮะเซตที่ผมชอบใช้นะฮะจะเป็นแบบนี้ผมจะใช้กล้วยสองอันแล้วก็จะใช้ไอเข็มทิศเนี่ยหนึ่งอันนะครับผมมันจะได้เหรียญประมาณตาหนึ่งก็ สองหมื่นหกพัน นะฮะ สองหมื่นสี่พัน เลยนะครับผมเยอะมากๆนะครับผมสำหรับเซตนี้นะครับผมโอเค ด่านด่านที่แนะนำนะครับจะเป็นด่านห้าโอเคด่านนี้นะครับผมด่านห้าก็เก็บเหรียญได้นะครับผมแล้วก็ ด่านสองเนี่ยจะใช้คุกกี้นักสำรวจได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วกับคุกกี้ลิงนะฮะ ด่านสองก็แนะนำนะครับผมต่อไปเป็นด่านหนึ่งนะฮะหนึ่ง สองแล้วก็ด่านห้านะครับผมผมจะแนะนำนะฮะสามด่านนี้นะครับผม ด่านเก็บเหรียญที่ใช้แม่เหล็กได้นะฮะส่วนด่านโจรสลัดเนี่ยทุกคนเล่นกันอยู่ละอ่ะเป็นมือใหม่มือเก่าเล่นหมดนะครับผมโอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่เกี่ยวกับการเก็บเหรียญนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมก็งัดเอาความรู้ทั้งหมดแล้วก็เอาที่ผมจำได้มาบอกคุณผู้ชมแนะนำคุณผู้ชมนะฮะคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่เก็บเหรียญไปนะครับผม ก็อย่าลืมก่อนที่เราจะจากกันไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ